สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสารคามคามกันนะคะ
สวัสดีค่ะเราชื่อปุกกี้มุกกี้ไม่ใช่สิเราชื่อมุกกี้ปุกกี้นะคะตอนนี้เราก็เป็นตุ๊กตาหน้ารถนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไป สารคามกันจ้า
แต่ว่าก่อนไปสารคามเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อใบขับขี่เป็น ก่อนนะคะ เพราะว่าใบขับขี่จะต่อล่วงหน้า
นี
เราจะไปสารคามเพราะว่าเราจะไปย้ายหอไปที่ร้อยเอ็ดนะคะ
่
เดี๋ยวเราจะขโมยนี้แม่เที่ยวเที่ยวเที่ยวนะคะ เราได้เงินมาแล้วเราก็จะไปเที่ยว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  ติดตามบรรยากาศไปเรื่อยๆกว่าจะถึง101โอ้สารคามโอเค นี่นะคะทุกคนก่อนจะไปสารคามแล้วก็แวะต่อใบขับขี่นะคะ ที่อยู่กับคุณน้องๆนั่นเองนะคะ ชอบ นี่นะคะทุกคนเราก็ก่อนจะได้เดินทางถึงสารคามนะคะ ก็แวะกิน KFCCC แม่โคตรสบายลูกแม่วะเนี่ย
โมชอบอันนี้มันเป็น
นี่เราก็ถึงแล้วนะคะทุกคนเรามาบุกบ้านเขาอีกแล้ว ของบ้านแล้วเนี่ยวิทำบาปเท่ ไม่เรียกเขาแกไปใส่ดินมาหรือเปล่า เอ้ย อันนี้น่าจะพี่ท็อปแท็บหรือเปล่าพี่ท็อปแท็บกับเจแอม
แล้วเราต้องถ่ายกันแล้วกันไม่มีหรอ
เจแอมหรือเจแอมวะแอมโอเค เดี๋ยวเรียกผิดเกิดดราม่าอีกแล้วลงรถแล้วจ้า <laughs> หัวฟูเลย ฮึบฮึบ
ดูรถแบบสวยๆสิ
มาแล้ว สงสัยไปวิ่งดินมา มาแล้วมาแล้ว <laughs> ปล้นบ้านแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ปล้นบ้านแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านมาอยู่
มาจากไหนเนี่ย
มาจากบุรีรัมย์จะไปเอาของเนี่ย
เอาทำไมป้ายชลบุรี
อ๋อ พี่ไปรับพี่รับรถจากชลบุรี ไม่มีอะไรฝากอ่ะมีแต่แตงโมอ่ะ มาแต่บุรีรัมย์จ้ะ
โอ้ที่ว่าไปทำบุญนะบ่
มาย้ายหอบ่
เนียนแต่ว่าหนูอยู่บุรีรัมย์แต่โดนแล้วแล้วหนูมาขนของใหญ่หอซื่อๆ
ใช่หอใช่หอได้ยังมาฝากแคนตาลูปบ่
เนียน บอบอกโม เนี่ยหนูจอดแวะซื้อแถวๆนี้เอง ไม่คิดว่าจะได้แวะ
ว่าสิพาไปกินเขา ไปกินเขาปะ
ไปไหนนะ กินอยู่ไส
ในสารคามเหรอ
ปะ เอารถคันนี้ไปก็ได้เดี๋ยววนมา
เอา
ส่ง
บอก็เอารถอ้างคนตั้งไปก็ได้ดอกคนหลายอยู่ ตั้งไปก็ได้
อันนี้น้องบ่
น้อง
มาส่งบ่หรือว่าเรียนน้ำกัน
มา
ย้ายหอเหมือนกัน
เอาหอด้วยกันค่ะเรียนสาร
อ๋อ
ไปง่าย
คาม
เออเห็นเขาเจ้าใหญ่หัวหลายๆเขาเจ้าใหญ่แหงปิดเทอมบ่
ง่ายเลย
แมน ปิดเทอม
จำพ่อว่าเขาไปนั่นโอ้ไปเรียนไส้จนหนีออกมา เรียนไส้ในหม้อเรียนเทปปั๊มน้ำมันปตท
นะจะ อ๋อ
อยู่บันครับอยู่บันไอ้คำเลี้ยงอ่ะ นั่นแหละรับงานไส้อยู่หันแหละ
อ๋ออันนี้อย่าบอกนะมาแต่นู่น
ออกมาจากว่า
ถ้าไม่มีบอกจะได้แบบว่าไปหาอยู่นู่นเลย
โอ้ยบ่ไหวแล้วฮ้อนแดดเคียก็ฮ้อนคนนี่ละเพื่อน
ตาย
<laughs>
เอาเจ้ามาไปตอง
ไอ้มุกเอาแตงโมให้ยกให้พี่ดิ เอาแตงโม
ง่ายขอ
เดี๋ยวยกให้เรามุกถ่ายให้
อ่ะ
ง่ายหอแบบไหนง่ายจากไสไปไส
มุกก็ได้ ย้ายจากนี่ไปร้อยเอ็ดจ้ะส่วนน้องมันย้ายจากนี่ไปสารเอก
จบเราบอกอยู่สารคามเอ้าไปถือหยังกันขาครับเก่งครับส่ง
อันนี้นั่งนี่
นี่แล้ว
นั่งนี่
เหรอ
เนี่ย
แอม
ไอ้ฟังไว้บ่เคยจ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ถ้าเกิดว่า
เออ
ถ้าเกิดรู้ว่าจะแวะตั้งแต่
เออ
แรกนะอยากไปแวะซื้อลูกชิ้นให้
เอ้าเดี๋ยวนี้ไงไปร้อยเอ็ดไปสอนอยู่ร้อยเอ็ดเลยวะ
แต่ว่า
สอนเทอมหนานี่แหละจ้ะ
ก็เลยบ่ได้มาสารคามแล้วสิไปอยู่ร้อยเอ็ดแล้ว
แม่น
ผู้บ่าวสารคามอกหักหลายคนเลย
นี่อกหักทำไม ไม่อกหักดอก
ดูรักยิ้มเซ้ยยิ้มเปื่อยอยู่
เด้ดูรักมึงอยากมาผู้สาวเด้ดูรัก เห็นไหม กล้าปฏิเสธแต่ว่ามึงคักแน่แต่ว่า
<laughs>
ว่าเดี๋ยวเงินผู้สาว
หนีเลยว่าดูรักอ่ะ สู้เฮ็ดรถแล้วไปมึงมานั่งหัวเราะอยู่ ไอ้เด็กน้อยมันเฮ็ดรถ พาไปกินอิหยังดีวะอยากกินอิหยัง
เดี๋ยวหารกัน
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ไปไงหออยู่โซนไหนวุ่นวายบ่ซอยวุ่นวายบ่
แมนอ๋อไม่ใช่วุ่นวาย ริมคลอง
ริมคลองสมทวีคู
ริมคลองสมทวินมันบ่ได้อยู่ในมอเด้มันอยู่สารคามนี่
เอากระสารคาม
ในเมืองในเมือง
ในเมืองนี่
ในเมือง
ในเมืองนั้นมมส
แมน
อ๋อมันเป็นใหญ่อยู่ในมมส
อยู่หอชื่อว่ายังไง
LA
โอ LA
ก็เป็นทรงเมื่อยๆเดี๋ยวนี้มาแต่ไกลวะผู้เสียแดงๆนี่
<laughs>
บ้านเดียวกันเมื่อเตะ
ไม่อันนี้น้องน้องกี่
ฮะ
บางที
น้องกี่
อ๋อน้องกีอ๋อเอสาวหนุ่มเป็นคนบุรีรัมย์บ่
แมนจ้ะ
อ๋อเขาว่าเป็นคนโคราชบุรีรัมย์คือบอกโคราช
เอาพ่อเป็นคนโคราช
อำเภอหยัง
อำเภอปักธงชัย
ปักธงชัย ปักธงชัยเขาจะบอกแบบสำเนียงดีเลยเด็ก
อยู่โคราชอยู่โคราชตั้งแต่เกิดบ่
ไม่พี่เพิ่งมา
สำเนียงน่ารักมากครับ
พี่อยู่บุรีรัมย์ตั้งแต่เกิดเลย
เอาแต่ก็บอกสำเนียงเด้
เอาสำเนียงไอ้
ไม่แถวบ้านมันพูดแบบนี้ด้วย
โอ้
สำเนียงบุรีรัมย์
บ้านเราไม่แต่ว่าอยู่กันโคราชโคราช
เอาโคราชบ่หันถูกต้องบ่โคราชบ่ที่ไปเก็บมันอยู่ไส
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
บุรีรัมย์บ่
ใช่
อยู่บุรีรัมย์ตั้งแต่เกิดก็บอก
เอา บุรีรัมย์ก็เป็นโซนอันนั้นนี่ล่ะ
มันใกล้ๆกับมันติดเขตประคำเชิงสาง
อยู่อำเภอหยังบุรีรัมย์
ประคำ
เออประคำกับติดกับโคราชนั่นแหละ ประคำ
บ่แม่นแต่ฟังสำเนียง
ละหารทรายประคำ
ใช่
แล้วก็เป็นอำเภอปักธงชัยบ่
บอ
อำเภอหยังก่อน
คอนบุรีก่อน
อำเภอโชคชัยอำเภอหยัง
ศึกษา
ประมาณค่ำไหม
จากไหน
ไม่จะไปย้ายหอเผื่อเข้าไปกินข้าวด้วยกัน ประมาณ
เจ้าเสีย
เดี๋ยวไปนอนค้างคืนอยู่สารคาม
เออไปลำลาผู้เบาสารคามก่อน
คืนหนึ่ง โอ
อกหักเบิดบัด้
ยเห็ดบาปน้องอีกแล้ว
สาวนุ่นลูกสาวหน้า
ก็สิพอดีตัวเขาไปกินของยังมาแรง
ฮะ
กินยังกินของยังมาแรง
กินข้าวยำมะแลงแต่กินข้าวก็กินแต่ข้าวต้องไม่ต้องกินกับ คือเขาพูดละหอมานั่งกินซื่อๆ
กินยัง กินเนื้อย่างหรือกินยัง
จัดการ
<laughs> อยากกินหยัง
<laughs> ได้เบิดเลยจ้า
ไปเบิดกินยังล่ะ
จะกินนี่ยังเอาลองคิดเมนูดูว่าท่านจะคิดออกหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยว
ในสารคามก็สิมีอิหยังกับปลาวาฬ
ปลาวานแมนเคยกินยัง
เออ
อุ้ยกิน
กินแล้ว
ไปมาแล้ว
มาแล้วสองสามครั้งแล้ว
กินจนมันเหลือแต่กระดูกเราประมาณนั้น มันมีโตแล้วมันเหลือแต่กระดูก
ถ้าโอชิเน่ก็สิเป็น
เดี๋ยวไปทำบุญน้ำเขาว่าเมื่อกี้นี่
ไป
อ๋อไม่ได้ไปว่ายากปะ
คนหลายอยู่
ต้องขอร้องเอ้ยต้องขอโทษทีมงานนี่ดีมันยากแข้งเขา
ว่าเป็นหยังพี่
ได้รับรถคันนี้ เร่งครับ
อ๋อ
เร่งแบบขนาดเลยเร่งจนแบบ หนหวยเลยล่ะเขาจะรับมืออื่นนี่ทันบ่ปุ๊
ทัน
บ่ทันไงเป็นมือไปอีก
ก็สิไป เอาแก้มเลด ถอนคันนี้ใส่ไปเลย
เจ้าบาทนี่จักบาทถามรถคันนี้ได้เจ้าบาทนี่
คันนี้รวมดอกเบี้ยกับตกล้านกว่า
ไอ้ไฮแลนเดอร์ป่ะ
อันนี้มัน แมนเป็นตัวแซดแต่ว่ามัน1.9แต่ว่าหนูดาว
โอ้ 1.9
25%มันเป็นออโต้ออโต้
1.9มันมีตัวสูงกว่านี้เลยเดี๋ยววะ
นี่
1.9 1.9ไฮแลนเดอร์ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้
แมนจ้ะ
ประหยัดป่ะ
ประหยัดอยู่
ไปเที่ยวชลบุรีมาสิ
แมนจ้ะ
เอาคันนี้ไปอ่ะ
ไปรับคันนี้มา
ไปออกที่ชลบุรีไง
อ๋อไปซื้อญี่ปุ่นน้ำผู้สาวอันดังๆกันสิ
บอ พี่สาวจองให้ อยู่สิเลยจ้ะ
เอาผู้สาวที่เล่น TikTok ที่เป็นเซลล์ขายอยู่ชลบุรีแม่นสิผู้สาวผู้งาม
แม่นหนูเคยเห็นอยู่แต่ว่าหนูบ่ได้จองนำเขา
ว่าจะไปออกอยู่ศูนย์นั่นแหละมึงได้ผู้สาวงามไปออกศูนย์นั่นแหละ ไปออกไอ้เทียบอาดอกมือสองดอก
ได้เข้าบ้านมาเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs>
เก็บเองแล้ว
เอา
มันเปื้อนเสื้อได้นั่น
ที่ขนของนี่ขึ้นรถเรายังไปกินข้าวบ่
บ่สิไปกินข้าวก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยขน
อ๋อแสดงว่าท่านได้พากันกินข้าว เออพากัน
แม่น
กลับไปกินมันตอนนี้ก็ได้ดอกเด็กน้อยไม่แน่เห็ดบ่ใส่
พอมีก็เตรียมตัวกลับบ้านแต่มันค่ำหรอ
มีสู้กันนั่งเด่นอยู่นี่นะมือทำบายมือก็ทำบาย
ค่ำแล้ว4 โมงกว่าแล้ว
บวก ทางกันไป
พากันเข้า
กินข้าวบ้านไปกินแล้วนี่
ไป ก็ได้
ว่าจะสาวคันเป็นสาวนุ่นมาเร็วกว่านี้มันสิครับรถคันนี้เขียวนะ
โอ้ยก็บ่บอก
ว่าไปเรียนไส้
ขับได้ป่ะเนี่ย
ต้องลอง
เอาครับ ครับยังกันอยู่บ้าน
ส่วนมาก บ่ค่อยครับแต่ว่านั่นๆที่จับแล้วแต่พ่ออนุญาตบ่อนุญาต
เอาเฮ็ดคลิปนี่เฮ็ดโอ้เฮ็ดรถเกี่ยวบ่
รถเกี่ยว
ขับรถเกี่ยวบ่ อ๋อ
รถ
แลนดินใช่ขาวบ่ค่ะ
บ่ ส่วนหกล้อก็นานๆที่ขับ
อ๋อ แมคโครเป็นบ่
บ่พี่
ขับเป็นแต่รถเกี่ยว
รถเกี่ยว
ขับเองเลยเนี่ยครับเป็นเกี่ยวได้เนี่ย
ใช่แต่ว่าน้องมันต้องเปิดรอบให้ก่อน
เปิดรอบหมายถึงว่าเอาเปิดร่องน้ำขอบน้ำมุมเนี่ย
แมน
แล้ววันนี้เขาก็แล่นไปตรงๆเนี่ย
แมนแต่ว่าหนูเพิ่งเป็นเมื่อปีที่แล้วเดือนพฤษภาเองตอนพี่วุฒิไปถ่าย
ผู้ใดฮัดให้
พ่อ
พอมีรถเกี่ยว
ใช่ที่แรกอ่ะหนูอ่ะไม่เป็นหรอกแล้วทีเนี้ยวันนั้นอ่ะพี่วุฒิมาถ่ายคลิปหนูขับรถไถ
เห็นแต่เมยเห็นแต่ล่า
เฮ้ยร้อนมานี่เข้ามา
แต่เมยไปละน้องอยู่บ้านเดียวกัน
อันนี้ลูกลุงจ้ะอันนี้
คือบ่หันเฮ็ดเพจเฮ็ด YouTube นำกันคือหน้าตาสวยๆอยู่
เอา มันเพิ่งกลับบ้านอ้ายมันอยู่โรงเรียนตั้งโดน
บักดูไปดีอยู่ในแก้วพุ่นมันเขินผู้สาว
นานๆที่กลับ
สาวนุ่นลูกชาวนาเฮ็ดเพจเดี๋ยวปีหน้าก็เบิดงวดแล้วนี่
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
ได้เดือนละ 200,000 พุ่นเนาะ
ได้เดือนละกี่แสน
ไม่ถึง
เดือนละ200,000 300,000เดือนละ
มั่ว
3-4 พันเหรียญพุ่นเนาะ
มั่วอันนี้ต้องเป็นของพี่กับของเจแอมเนี่ยแหละ
ได้สูงสุดจักเหรียญ
100 เหรียญ อีหลี
คนเบิ่งเป็นหลักมหากาพย์ปานนั้นเดือนละเป็นหมื่นเหรียญ
เอา
เหรียญลืมเปิดเตะ
เอาจริงๆเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูหลังบ้าน
เติมศูนย์อีกเติมศูนย์สองตัว เติมศูนย์สองตัว คนเบิ่งบักมหากาพย์พุ่นเนาะในเพจ
เอาจริงๆหนูพูดจริงๆนะนี่
YouTube ได้จักเหรียญ
ยูทูบได้อุ้ยมันจะโดนแบนไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
ได้ 300
บ่เปิดเผยรายได้มันบ่เป็นหยังนี่ล่ะ
300 กว่าเหรียญ
อ๋อ
300 กว่าเหรียญ
เพจน่ะได้หลายกว่า YouTube ต่อเพจคนเบิ่งหลายกว่า
ยูทูบได้หลายกว่าเพจอีหลี เดี๋ยวให้เบิ้ง
บ่กันโฆษณาบ่
มันเปิดอยู่เด้
ไม่ใช่ว่าไม่กั้น
คนคือเบิ่งหลายครับ
มัน
เบิ่ง
หนูก็งงเหมือนกัน
ต้องเปิดตลอดนะได้เปิดตลอดบ่
ไอ้เบิ่งอยู่นี่ว่าเพจนุ่นน่ะคนติดตามหลาย
พี่ได้เปิดตลอดบ่
พี่ก็เปิดอยู่เด้แต่ว่าทำไม
หรือเปิดอัตโนมัติ
มันไม่ขึ้นเลย
ไม่ถ้าเปิดแล้วมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะคนดู ไม่ใช่
ลงในอันนั้นน่ะในแอปตัวซีอะอะไรสักอย่างนี่แหละมันเปิดอัตโนมัติอะไม่ได้ไปกดขั้นเอง
แอปตัวซี่บ่
เดี๋ยวจะดูให้
บ่แม่นนั่น Google Chrome บ่
เดี๋ยวจะดูให้
บ่ได้เข้า Google Chrome บ่
มอบอสีฟ้าฟ้าแม่
โอ้ยมันเปิดในนั้นไม่ได้หรอก
เอ้าพี่วุฒิก็สิบอกอยู่แล้ววะ พี่วุฒิเคยบอกว่า
มันต้องไปเปิดหลังบ้านอย่างเดียว
อ้าว
ไปเปิดตรงนั้นไม่ได้เอาบอกเลย
โอ
วีทำมาตั้งนาน
้ เดี๋ยวให้เจมบอกป้าหันไปทางที่เขา
จัดไปสัน
ว่าอยู่ทำไมได้น้อยเดี๋ยวจะดูให้
<laughs> คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
เจมได้